ตอนนี้มาดูเนื้อเนื้อเรื่องเนื้อร้องนะคะ แต่ให้นักเรียนอ่านตามก่อนนะคะ อ่านตามก่อนหลายๆเที่ยวหลายๆครั้งนะคะ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ เจ้าเนื้ออ่อน เจ้าเนื้ออ่อน เจ้าเนื้ออ่อนเอ๋ย เจ้าเนื้ออ่อนเอ๋ย อ้อนแม่จะกินนม อ้อนแม่จะกินนม แม่อุ้มเจ้าออกชม แม่อุ้มเจ้าออกชม กินนมแล้วนอนเปลเอย กินนมแล้วนอนเปลเอย ให้เด็กๆฝึก อ่านนะคะ ฝึกอ่านหลายๆเที่ยวนะคะ ฝึกอ่านหลายๆเที่ยวตามครูนะคะ ลองอ่านหลายๆเที่ยวนะคะ